We live in the age of
สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปสถานะตลาดประจำรอบค่ำวันนี้นะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าตัวของดัชนี Dollar Index นะครับจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาครับหลังจากมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในส่วนของตัว พี เอ็ม ไอ ภาคบริการครับผลปรากฏครับว่านักลงทุนตัวเลขสหรัฐอเมริกาเนี่ยดีกว่าคาดการณ์ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิต ซึ่งออกมาที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า ดีกว่าคาดการณ์ที่ หกสิบจุดสอง ครับส่วนตัวภาคบริการออกมาที่ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง ดีกว่าคาดการณ์ที่ระดับ หกสิบสี่จุดห้า ครับตัวเลขดังกล่าวเมื่อประกาศออกมาแล้วนะครับเลยทำให้ในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาเหมือนกันนะครับจากที่เราดูอยู่ในกราฟปัจจุบันนี้จะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำมีการย้อนลงมาเนี่ยสู่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับก็คือโลของแท่งปัจจุบันนี้ก่อนที่จะมีการ bounce กลับขึ้นไปด้านบนคำถามที่นักลงทุนจะถามต่อก็คือว่าเอ๊ะคุณทองคำลงแบบนี้ตัวเลขดีแบบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าเซลล์หรือยังนะครับเราก็ต้องไปดูในลักษณะของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก่อนนะครับตามเงื่อนไขที่เราได้เคยให้ไว้ในช่วงของก่อนหน้านี้ผลปรากฏว่าตัวยิวเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นก็จริงครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณแนวต้านสำคัญที่ระดับ หนึ่งจุดหกห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับปัจจุบันนี้นะครับตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดหกสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านก็ถือว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับราคาทองคำโดยรวมยังอยู่ในทิศทางฝั่งขาขึ้นครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวดัชนี Dollar Index นิดหนึ่งครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนักลงทุนครับในแท่งปัจจุบันก็ยังคงขึ้นอยู่แต่ก็ยังไม่ถึงในส่วนของตัวแนวต้านเบื้องต้นนะครับซึ่งจะอยู่ที่ระดับประมาณ เก้าสิบจุดศูนย์แปดหนึ่ง ครับหากว่าไม่ผ่านแนวนี้นะครับแล้วถ้ามีการปรับตัวย่อลงไปเนี่ยก็จะส่งผลทำให้บรรดาสกุลหลักนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นก็เป็นได้เหมือนกันครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวตลาด Wall Street กันสักนิดนึงดีกว่าครับว่าขานรับกับประเด็นอะไรเชิงลบหรือเปล่าแน่นอนนะครับตัวของดัชนีดาวโจนส์เนี่ยยังอยู่ในทิศทางแดนบวกเหมือนจะปิดสัปดาห์กันไปด้วยแดนบวกนะครับขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวอยู่ในทิศทางแดนบวกบวกไป สองร้อยสี่สิบสองจุดหกเจ็ด จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สิบหกจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ NASDAQ ยังบวกอยู่แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในส่วนของตัวยิวอัตราผลตอบแทนมีการปรับตัวสูงขึ้นตัว NASDAQ ก็จะได้รับแรงกดดันไปด้วยครับโดยภาพรวมแล้วถ้าเกิดว่าคืนนี้ Dollar Index เนี่ยไม่ได้ขึ้นสูงจนเกินกว่าไฮเก่าก่อนหน้าที่เขาทำไว้ที่ระดับประมาณ เก้าสิบ จุดสองแปดแปด นะครับหน้าบายทองคำรวมถึงบรรดาสกุลเงินหลักก็ยังพอมีโอกาสที่จะลุ้นได้ครับแต่ถ้าหลุดไปเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับนักลงทุนถ้าเราพูดถึงในส่วนของตัวข่าวสารหรือว่าประเด็นตัวอื่นนะครับที่เราจะสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทำไมยูโรมันมีการปรับตัวอ่อนค่าก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขเนี่ยครับ ตัวของสำนักข่าว X Street มีการรายงานมานะครับว่าตัวของยูโรเนี่ยปรับตัวอ่อนค่านะครับสืบเนื่องจากคุณคริสตินลากาชในช่วงเย็นที่ผ่านมามีการออกมาแถลงการครับทุกท่านเขามีการคอมเมนต์ว่า ฉันคิดว่าเรายังคงต้องใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอีกหลายเดือนเลยล่ะก็เลยทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับการทำ คิว อี เท่าไหร่ก็เลยปรับตัวอ่อนค่าลงไปก่อนหน้านั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับนักลงทุนโดยรวมยังอยู่ในทิศทางเทรนฝั่งขาขึ้นอยู่ครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดประจำช่วงค่ำคืนนี้ครับนักลงทุนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ